นี่ผู้ใหญ่ๆพี่
ป๊าด
จับผู้ใหญ่ๆซื้อแต่จะกินผู้น้อย
อันนี้มัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุคนนะครับวันนี้มาครับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี
พายายหลอนมาเล่นจังหวัดอุดรพี่น้องตอนนี้มาสิพามากินทุเรียนกุหลาบทุเรียนมีลูกงามๆนะเป็นข้างในเป็นทุเรียนบุฟเฟ่พี่น้องเป็นว่าหัวตัวไหนเดี๋ยวไปถามเบิ่งเนาะนี่อยู่หน้าโรงพยาบาลเอกอุดรพี่น้อง
ทุเรียนเยอะแยะขนาดหลาย หลายค่ะคุณนะ
จะเป็นซอยไหนผมก็จำบ่ได้นะ <laughs> อ่ะตามมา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 พี่น้อง จะรวยอะไรเลยพี่น้อง
คนนั้นไม่สุดงามเนาะ
พามาเล่นหมองมาเลย
โอ้คนนะ มันจะพูใหญ่ๆ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะทุกคนทุกคน
สวัสดีเฮียเพิ่นนะครับ มากินบุฟเฟ่ต์เพิ่นว่า
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าทางอุดรเนี่ยครับ
แมนครับ
มีกัน
มีคือกันครับ
เปิดมาดนนะครับเนาะอยู่นี่เนาะ
อยู่นี่เปิดมา9 ปีแล้วครับ
โอ้9 ปี
9 ปีแมนครับแต่ว่าเฮาสิจัดบุฟเฟ่ต์ใหญ่เนี่ยจะอยู่จัดในตลาดครับ
โอ
จะจัดอยู่แต่ตลาดผลไม้นะครับอยู่
้
ออกไปอีกประมาณ1 กิโลครับ1 กิโล
โอ้ทั้งนอกกันบ่
แมนครับตรงนั้นมันจะเป็นเดินกว้างเลยครับเป็นโดมใหญ่ๆเลยเขาจะจัดจะมีอาหารมีอะไรให้กินทั้งเบิดเลยครับ
อันนี้หัวตัวใดครับหัวตัวใดเขากิน
อันนี้499ครับนิดหน่อยภาษี
499
แมนครับ499
ชั่วโมงหนึ่งบ่ตัวใดครับ
ชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่ง
แมน
เบิ่งดูพี่น้องมาเบิ่งดู
เยอะมากครับ
มาจากขอนแก่นเนี่ย
นี่จะพูดสวย
ตั้งใจมากินทุเรียนโดยเฉพาะเลยครับวันนี้โอ้โห
ครับผม
เนื้อนวล
เปิดได้เลยครับมันเนียนแมงวันหลายจักหน่อยมันหอม
โอ้ครับครับ
ๆเอาแมนเด้อ
เดี๋ยวยางรอมาก่อนเพิ่นเขาจะปอกสดๆเลย
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
ไปใหญ่ไปใหญ่
ใส่ถุงมือเราจับได้นะคะ
เนี่ยโลกกลมขนาดนี้ครับมาเบิ่ง นั่นโลกกลมนะพูดจุยเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอจ้า
โลกกลมขนาดนี้
เป็นจังไดแซ่บบ่
ได้ครับ
เออ เออ กรอบนอกนุ่มในบ่
เตรียมมาให้ตอนนี้เนาะ
มาแต่ไก่เนี่ย
ใช่ป่ะ มาที่อุบลขอนแก่นมาสักที
อุบล ขอนแก่น
อุบลขอนแก่นอุดรเลยซะ
อุดร
เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง
ดีค่ะ
เพิ่น บุฟเฟ่ครับต้องลองถามมันด้วยครับด้วย อันนี้บุฟเฟ่ครับ นี่น้องอ้วนน้องอ้วนครับโลกกลม น้องปีโป้
สวัสดีครับ
น้องพี่จาครับน้องพี่จาปาซิม
จ้า
เพิ่งพอกันครั้งแรกครับเพิ่งพอกันครั้งแรกเห็นกันในช่องอยู่แต่ว่าโบได้ค่อยได้
กรอบนอกนุ่มใน
คุยกันตลอดครับผม
คุยตลอดคุยกันตลอดแต่โบเห็นหน้าตัวจริงครับ มาเจอตัวจริงมีแต่รอเนาะ รอครับมีแต่ผู้ที่สวยครับผม ทั้งนี้ก็สวย
คุณแม่
คู่แหงสวยละคู่
แม่กินเลยดีกว่าคุณนะ โอ้
เอาคู่น้อยๆบ่
ลมแห้งเลยปะนะ
พูดใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ
เอาตัวได้ก็ได้ป่ะครับนี่
แมนค่ะ
เอาแม่เรียกเอาเลยแม่
เอาคู่น้อยๆล่ะ
กินให้เบิดได้เหรอ
โอ้ย กรอบนอกนุ่มในก็เป็นตาแซ่บอีหลีวะ
พี่น้อง ผู้ใด อยากมาลองมานะครับเด้ออยู่อุดรอยู่อุดรอยู่อุดรตั้งใจมากินนั่นนี่โดยเฉพาะเลยมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันได้อสุขคนสุขคน
กรอบเลยครับ เลือกให้แบบนุ่มๆเลยเนาะ
อืม
เฮ้ยนานๆทีครับทุเรียน
อืม
นี่ไหม
แซ่บ
ได้ป่ะ เมนู แน่นอนมักเลยเนาะของโปรดเลย ข้ามาหมองมันเลยมันเนี่ย
ของโปรด ของโปรดใหญ่อะ
หวานดัง อันนี้บ่ครับภูเขาไฟบ่ อันนี้ภูเขาไฟเป็นบ่ครับพี่น้อง
ทุเรียนมีไฟ
มาจากศรีสะเกษเลยบ่ ฮะท่านภูเขาไฟกับศรีสะเกษตัวนั้นบ่
ครับ
โอ้มาจากศรีสะเกษได้พี่น้อง บ่ต้องไปศรีสะเกษมาอุดรกันได้ตัวนี้ เนาะ
กินมันก็คือ ภูเขาไฟเนาะ
ทุเรียนภูเขาไฟนี่จะแตกต่างจากทุเรียนระยองธรรมดาคือกินพี่น้อง กินมันสิบ่แห้งทอทั้งนั้นนะครับถ้าบ่สิแห้งกว่านะครับ แต่รสชาติก็ บ่ต่างอะไรเนาะก็แซ่บอยู่แล้วแต่คนมานะครับเด้อบ่ว่ากัน พี่โป้กินแล้วบ่
กินแล้วครับ เดี๋ยวเอาอีกอยู่ครับ ค่อยๆกินครับ
เอาคือเศร้าไว้แท้
สีกันไหม กินเลย วันที่ 30ถึงวันที่ 9 ครับพี่ ตัวครับคือผมมีแผนจะจัดสัญจร
บ่กินอันใหญ่ดอกกินอันน้อยดีกว่า กินอันใหญ่มันสิบ่เบิด
ย่านบ่เบิด
มันหลายหลาย พี่น้อง เอาผู้น้อยๆเอาดีกว่า ผู้ใหญ่มันจะกินบ่เบิด <laughs> ผัดพ่อมาสวนมาหม่องมันได้หลายผัดกินบ่เบิดเด้อเนาะ
กินแบบไปกินที่สวนเลย กินแบบไปกินสวนเลย
ลม เพิ่นพี่น้อง เอาแม่
กินอะไรนิดเดียว
จับบ่
ก็ว่า มืองานน่ะมันจะมีย่ำขามทุเรียนนี่เสียครับ
คือเบิ่งว่าร้านนั้นร้านชื่อร้านเฮียบาส
แต่เมื่อกินยังเสียไม่แก่สีแบบ
ทุเรียน เนี่ย ร้านเฮียบาสนั่น
บ่
เอาบ่
นี่บ่บ้านเฮียบัด
ยิ้มแบบ เริ่มจะไปว่าเป็นแล้ว
จ้างมาแสนนึงไม่ได้หรอ
เอาอิ่มไหมครับ เอาอิ่มเลย
เบิดแล้วพูดหนึ่ง กินเพื่อกันนะเดี๋ยวจะกินน้ำกลังเลย
กินเพื่อพี่น้องนะ
เอาตุนขึ้นแข็ง
กินได้พูดหน่อยๆเด้ กินได้พูดหน่อยๆผู้ใหญ่แล้วกินบ่เบิด มาหอดหมองมันกินบ่ได้หลายเด้พี่น้องแปลกแปลกอยู่ หน่อยๆ
แต่ไปอยู่หน่อย ไปเด้อไปเด้อใครบ่ได้กินกินเพื่อกัน
กินแซ่บแบบนั้นครับพี่จุ๋ยครับ
ลูกยังกับผู้เราเคยกิน
นะครับ ลูกอ้วน ลมแห้ง
มาขากลายแท้
บัดมาหมองมันบัดกินได้บ่หลายเด้
ครับ
บัดไปซื้อกินเนี่ยกินได้หลายหลาย
ปัดซื้อกินที่ซ่องอะไรเนี่ย
แม่น
มันสิเป็นเข้ามาบ่อึดแล้วก็บ่อยากละ
แม่น
อึดแนวสิอยากอยากแล้วเนาะยายเนาะ
ท่านมาจริง ๆ แล้วแบบกินไม่ได้หลาย
ทุกว่าอยู่
สมเพิ่นว่าบ่อึดบ่อยากนี่ล่ะ
บ่อึดบ่อยาก
ก็ได้มันแก่นๆหน่อย
มันบ่แซ่บพี่จูครับพู
บ่ คนละแบบ
คนละแบบ
บ่ต้องไป
คนละแนว
บ่ต้องไปฮอดเมืองจันทน์ก็ได้กินอยู่ได้เนาะค่ะบุฟเฟ่ต์ก็ได้เนาะ
ครับ น้องพี่โป้เป็นไงคิดว่าเป็นไง
แซ่บครับแซ่บครับ
แซ่บอ่ะนี่เขาจากฮ่องกงครับ
นี่แต่ว่าจับตัวใหญ่ซื้อแต่กินน้อย
กินอะไร
กินโอ้ตัวนี้แห้งตัวนี้แห้งหวานหวาน
หวาน
หวานแซ่บ
เนี่ย
ข้าวเหนียวต้องข้าวเหนียวแม่
โอ้ จริงๆเราทุเรียนกับสุดยอดนะครับสุดยอดคนนั้นคือว่า ได้อาจารย์ช่องต่างๆมาเข่าร่วม พ่อแหลบมากินทุเรียนทุกวันนะครับแล้ว
ครับ ดีใจครับวันนี้ดีใจครับวันนี้ดีใจเลยพอจะยอดตัวจริงเลย
ได้พอกัน
จริงๆว่าจะกินแบบง่ายไหมพี่น้อง
มาเป็นทีมมันทั้งอุดรแล้วนี่
เอ
ทั้งอุดรหนองคายเลย
บ่
บ่ไกลบ่ไกลครับ
นะคะ
จะได้มาหากันดูอยู่ครับ
โอ้แนวกินอยู่ทางขอนแก่นก็แซ่บเด้อบอสจะอึดจะอยากจะแนวอยู่แนว
แต่มันยังหาบ่พอยังหาบ่พออยู่
เมืองใหญ่
เอ้ผู้ใหญ่ๆพี่
ป๊าด
จับผู้ใหญ่ๆซื้อแต่จะกินผู้น้อย
อันนี้มันทุเรียนหรือยังครับนี่
ทุเรียนครับทุเรียนเพิ่นคือว่า
ใหญ่ก็แขนหนูอีกเลย
ว่าเป็นหม่ำบ่เนี่ยว่าเป็นหม่ำทุกวันบ่
อันนี้เพิ่นเดินมา
เป็นหม่ำเนาะ
เพิ่น
เดินมาทุเรียน โอ้ยใหญ่ครับ
แต่ว่า
ไงคะ
กาเนี่ยนะครับเด้อ เนื้อมันจะเป็นแบบว่า
เนื้อดีดี
กรอบเลยครับ กรอบกรอบนอกนุ่มในเพราะกัดเข้าไป
กรอบนอกนุ่มใน
แม่น
นุ่มมันจะนุ่มข้างในครับ
กรอบกรอบนอกนุ่มใน
หวานดีค่ะหวานดีค่ะ
หวานดีมันเลือกมาให้แบบดีเลย
ทั้งหวานมัน
นี่ผมจะเอาผู้ซ้ำนี่ก็ได้
ไปค่ะเป็นกำลังใจให้เด้อหนู
อู้เบิ่งแกเบิ่งครับเด้อเบิ่งไกลครับ
อันที่เป็นกำลังใจให้พ่อแม่นอย่างนี้กินจนอิ่มพ่อแห้งล่ะเพิ่นมาเพิ่นเอาแล้วมาพอกันจังไดล่ะ
เม็ดน้อยๆครับ คู่ใหญ่
เอาแม่ยาย
โลกกลมเนาะ
โลกกลมเอาแม่ยายเกรงใจเว้อจังได
แหมบ่เกรงใจมันอิ่มเลยเนาะ
คือโซ่เหลียวเบิ่งทุเรียนระบายเอาบายเอาแต่คือว่าใส่ปากใส่ปากเลย
โอ้ย พักจะข้าวกันมันอิ่ม
รับชม
สิเข้าใจเข้ามาโอ้โหเหลือล้นเหลือล้นเลยค่ะแบบ
ถึงที่เป็นภูน้อยๆแต่หวานนะครับ
เนาะ
หวาน
อย่ากินหลายๆแห่งจอยอยู่
เอาป่ะ บุลี่อีกละ
หวาน
แห่งจอยอยู่อย่ากินหลายๆมื้อนี้เขาต้องถ่ายรูปนำกันอีกเด้
หวาน
ปรุงแทบบ่ทัน
มื้อนั้นโอ้ยอันกดดีขนาดเลยถ่ายสองคนคือเก่าขนาด
เอาแบบ
ป้าดก็เป็นตาแซ่บเลยจ้า เจ้าก็กินเป็นตาแซ่บขึ้นในคลิปเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
อิ่มเลยบัด
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นกินนั่นตำบักหุ่งกัน
พอแล้วถึงกินแล้ว
กินนี่ยังว่าสั่นเป็นตาแซ่บว่าสั่น
ไข่เขาก็ซ่อมใหม่ๆครับตั้งใจมากินทุเรียนอยู่อุดรได้หมดเนี่ยตั้งใจมากินข้างๆได้หมดเนี่ย
คุณยายมื้อนี้ กินคักๆนะ คู่บักใหญ่ๆมึงเนี่ยพุ่นน่ะ
ปลา
ใหญ่แห้งยาย
ถ้ากินผู้ใหญ่คือสิกินผู้เดียวแล้ว
ผู้เดียวเลยนะ
เกือบบ่เบิด อันนี้กินผู้น้อยว่ามันสิสอง
หนูกินบักผู้ยังไงอะแล้วหนูกินผู้เดียวแล้วมันโอ้โห แน่นตึก ทุเรียนเฮียบาทด้วยค่ะอยู่หนาโรงพยาบาลเอกอุดร มื้อนี้บรรยากาศดีดีคือฝนสิตกลมโซยขนาดเลยค่ะ
รถแห่ อากาศดีแฮะ
จ้า
โลละ690
บรรยากาศดีกิโลละ690เป็นทุเรียนเนื้อคัด
เพิ่นขายเท่าไหร่ครับ
เกรดคัดได้นี่
กิโลเท่าไหร่นะ
กิโลละ690% 2 กิโล1,100
690
แต่มันเป็นทุเรียนคัดนะทุเรียนเนื้อดีนะทุเรียนคัด
ครับ เกรดเอครับเกรดเอ
เกรด A
เกรดเอ
กรอบนอกนุ่มในหอมหวาน
แม่นค่ะ
เยี่ยมมาอย่าง
เบิดไปหลายผู้ครับ
แม่นเนาะ สมัยตะกี้ก็อยู่อุดรนี่แล้ว ยังเคยมากินอยู่หม่องนั้นอยู่ จิ้มกับจิ้มจุ่มเหรอแม่น โอ้ยแล้วก็ว่าเห็นละบุฟเฟ่ต์นะแล้วเป็นมื้อซื้อย่างน่ะ
คิดว่ากินแล้วเนี่ยครับมื้อแรงก็จะไปกินข้าวแล้วครับ มันอิ่ม ใหญ่หลอนใหญ่หลอนใหญ่หลอนเอาไปเต็มที่เลยครับเบิดหลายผู้เลย
เต็มที่เลยยาย
ของมากเพิ่นนี่น่ะ
ของแซ่บ
ของบวชเพิ่น
ต้องกินของข้าวๆมาแต่ว่า จับเนาะบักใหม่เนาะบัดนี้เนาะหวานๆเนาะ อันนี้ได้ยืนเบิ่งเพิ่นกินเป็นตาแซ่บโพดดอก
อิ่มหรือเปล่าครับอิ่มหรือเปล่าอิ่มเลยครับอิ่มเลย สัตว์ไปหลายผู้แล้ว
ซัดไปหลายผู้
ก็แล้วผมนะ โอ้
ว่าก่อน
ครับอยู่เลย
ลุงอยู่เหรอวะ
อยู่เลยครับ เออสุดยอดมาก
เอ้ยแม่
โอ้ยอิ่ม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 นะ
เอาบ่
เอีย
จนคำว่ายอมนี่มีจริงเนี่ย
เรียนนี่
คักคักคักสุดยอดคือใบอ่อนเลย
สุดยอดคือใบอ่อนดีๆยาย
<laughs> ได้แล้ว
จ้า
ทุเรียนเกรดเอพี่น้องกะของเฮีย
เนี่ยบาท
บาสนะครับเพิ่นเฮ็ดบุฟเฟ่ต์อยู่อุดรนะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลอะไรครับ
โรงพยาบาลเอกอุดร
โรงพยาบาลเอกอุดรนะผู้ใด ข้อทุเรียนนะครับมาเลยพี่น้อง จังหวัดอุดรเลยนะครับไกลไปได้กลับมาเด้อผู้ใดข้อทุเรียนเนาะ นอกเพิ่นพามากับทั้งครูจุ้ยแล้วก็ทั้งอัน
อ้วนนะ
ผู้อ้วนนะขอบคุณหลายนะครับเด้อมาพอกันมื้อนี้ตัวจริงนี่ล่ะเห็นตัวจริงแล้วมื้อนี้
เห็นตัวจริงว่าสุกคน
มีแต่ผู้รอมีแต่ผู้สวยเลยมื้อนี้
เบิ่งวันนี้ยายนึกว่าเป็นโตใหญ่ๆโตน้อยน้อยๆนึงน่ะ
นะครับ ก็ขอบคุณทั้งเฮียบาทนำนะครับก็ร้านนี้ผู้ใดสนใจก็มาได้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับเฮียบาส
นะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลทั้งอุดรนี่แหละนะครับ
เฮียบาสทุเรียนซิ่งนะครับ
ของครับ
สิ่งอย่างเดียว
ซิ่งอย่างเดียว
สิ่งอย่างเดียวสิ่งอย่างมากกว่าล่ำเลย
<laughs> เอาคลิปนี้ครับว่ามีอย่างพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อคนที่สนใจก็ข้อทุเรียนกลับมาได้เลยนะครับมองนี่ละอุดรนะครับ ร้านเฮียบัสนะครับเอาวันนี้ผมยังไลฟ์พี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มดีครับ